ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะลิลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลเล่ค่ะ
วันนี้เรามาได้เป็นผู้เข้าร่วมงานแล้วก็ผู้ประกาศรางวัลนะคะ
ใช่ เป็นตัวแทนของซีรีส์ I Wanna Be Suptar ค่ะ
วันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์ค่ะ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมในการแบบ
โหตื่นเต้นตื่นเต้นมากซ้อมหนักมาก
อุ้ยครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช
หนู่เดินวนเดินห้องแบบนานมาก คือหนูแบบหัวใจจะวายเลยอะ
ใช
มันตื่นเต้นใช่
่
แล้วแบบเราลองคิดภาพดูว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราต้องเป็นแบบเป็นคนขึ้นไปรับรางวัล
อืมจริงๆตอนนั่งดูก็รู้สึกแบบ โหถ้าขึ้นไปคงแบบตัวสั่นมากคงไม่รู้ว่าแบบจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือทุกคนที่ขึ้นไปเนี่ยเก่งมากเลยอะคือทุกคนพูดแบบดีมากใช่
เรามีแบบตอนที่แบบฟังคนอื่นพูดเรามีแบบคิดในใจบ้างไหมว่าถ้าเป็นเราแบบขึ้นไปรับเองเราจะว่ายังไงบ้าง
โอ้ยนะตอนนั้นไม่ได้คิดเลยค่ะ
ก็
เพราะว่าโฟกัสอยู่แต่ว่ากลัวว่าจะอ่านผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ๋อใช่ไอตอนที่อยู่บนเวทีใช่ไหมคะใช่โฟกัสหนูนั่งดูบทอยู่อย่างเงี้ยใช่
่
ว่าอ่านชื่อผิดว่าอะไร
ใช่ก่อนชื่อ่ผิดใช่
ใช ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างซีรีส์ของเรานี่เริ่มเปิดกล้อง
อืม ปิดกล้องไปแล้วใช่ปิดกล้อง
ถ้าถ่ายปิดไปแล้วค่ะกำลังจะ on air วันที่6 กุมภาพันธ์นี้
ใช่อีกนิดเดียวจะได้ดูกันแล้ว
ยังไงตื่นเต้นไหมแบบจะซีรีส์ใกล้ on แล้ว
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าแค่พวกหนูดู teaser เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องออกมาดีแน่นอนเพราะว่าตอนเราถ่ายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าตัดต่อมามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากดูตัวเต็มแล้วว่ามันจะสนุกแค่ไหน อืม
ยังไม่ได้แบบมีให้ดูเลย
ไม่มีเลยคือดูพร้อมทุกคนเลยใช่ค่ะ
คือนักแสดงไม่ได้ อ่ะแล้วเราคิดว่าแบบ ฉากที่เราถ่ายในแบบที่จะมาใน EP แรกอะไร
อะ
มันจะเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ที่เราแบบถ่ายทำไปอะแล้วที่เขาจะมาตัดใน EP แรก มีไหมมีฉากอะไรที่เราแบบ ตื่นเต้นอยากดู
มีแต่ว่าบอกยังไม่ได้ แต่คิด
มีฉากอะไรเหรอ
EP กลางๆ
คือเอางี้ EP แรกขำแน่นอน
เอาจริงทุก EP น่าดูหมดค่ะ เพราะว่ามันดำเนินแล้วแต่เรื่องราวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยคือมีแบบทั้งดราม่า
ใช่
romantic comedy นี่ครบจบ
ใช่
ไม่แล้วเราสองคนอะแบบกดดันไหมเพราะมันมาจาก ละครเก่าแล้วมันดังมาก
คือจริงๆไม่กดดันนะคะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่าจริงๆเราเป็นแบบ
ใช่
แฟนคลับของเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอ่อ ใช่
แต่เรามีแบบช่วงที่รับ เย็นนะเรามีแบบมีกลับไปดูเวอร์ชันเก่า
หนูดูแต่ดูแบบไม่จบเพราะว่ากลัวจะติดแบบ character แบบชายก็คือเพราะว่าพุ่มกับบอกว่าให้เป็นแบบตัวหนูอะไรอย่างงี้ใช
อืม
่
แล้วแบบช่วงเวลาที่เราถ่ายทำ feedback จากผู้กำกับที่เขาแบบบอกเราเป็นยังไงบ้าง
Feedback จากผู้กำกับ
ส่วนมากเขาจะสอนเรามากกว่าเป็น feel แบบว่าเขาไม่ได้ให้ feedback อะไรเยอะเนาะแต่ว่าจะเป็น feel แบบว่าเขาจะอธิบายภาพในหัวเขาให้ฟังแล้วก็อธิบายให้เราเห็นภาพตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช
ก็คือ
่
ก็บอกกันหน้างานเลยใช่ค่ะ
ใช่ คือไม่ค่อยมี feedback แต่เป็น feel ว่าเขาจะสอนว่าแบบ
ใช่
เออเพราะว่าซีรีส์เนี้ยมันเป็น comedy แล้ว comedy มันเล่นยาก เขาก็จะสอนว่าเออวิธีการเล่นเนี่ยมันต้องเล่นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วเราทั้งคู่อะระหว่าง comedy กับดราม่าอันไหนเราว่ามันยากกว่ากัน
comedy
comedy
ใช่
ทำไมเราเป็นคนแบบซีเรียสกับชีวิตเหรอหรือว่ายังไง
ไม่
ไม่คือ
คือ เอาจริงๆคือหนูอะเป็นคนตลกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติแบบตลกแบบมีบทอะมันจะต้องเป็นทั้งช่วงจังหวะทั้งช่วงแบบการ
อ่า
อืม
อะไรเล่นอะไรคมๆอย่างเงี้ยซึ่งมันยากมากถ้าเทียบกับแบบว่าดราม่าค่ะ
ใช่คือดราม่าหนูรู้สึกว่าแบบเราสามารถอินได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ตลกปุ๊บมันจะแบบคือถ้าเราเล่นเกินมันก็จะดูปลอมอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเล่นให้แบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
หมายถึงว่ามันจะมีความยากในการที่จะต้องเล่นให้มันตลก
ใช่
ใช่คือถ้าแบบเราพยายามที่จะตลกมันก็จะดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ไม่เราทั้งคู่อะในชีวิตลึกๆตัวเองอะก็คือเป็นคนตลก
ก็
คือไม่รู้ว่าตลกไหมแต่ว่า
คือพวกเราขายสวยนะคะ
อยู่กับคนอื่นเขาก็แบบ บอกว่าเป็นคนสดใสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่าใช่แบบพลังบว่กอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ไม่แล้วช่วงที่ถ่ายทำอย่างเงี้ยมันมีแบบ magic moment ไหมว่าสมมติเราแค่เล่นกันอยู่แล้วผู้กำกับบอกว่าเอ้ยเอาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมี
มี
มีค่ะมีใช่แต่ต้องรอดูว่ามันจะเป็นไง
มีค่ะ คือมีแบบ request บ้างอะไรบ้าง่อะไรอย่างงี้ใช่
ใช
แล้วมีนอกบทกันไหม
โอ้เต็มเลยค่ะ
แบบตลกนอกบทไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีบ้าง
มีอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เยอะมากส่วนมากก็ตามบทเลย
มี คือจริงๆตามผู้กำกับค่ะเพราะว่าผู้กำกับเขาก็แบบเห็นภาพไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยเล่นตามผู้กำกับใช่ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่ามันนอกบทไปแล้วแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยผู้กำกับเขาก็ซื้อเลยหรือว่าเขาแบบ take
อ่ะซื้อเลย
ใช
คือส่วนให่ญ่พวกหนูสองคนอาจจะไปขายก่อนที่จะเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อค่ะ
อ่ะให้ฝากซีรีส์ของเราทั้งคู่หน่อยว่าแบบจะ on air เมื่อไหร่ช่องทางไหน
ค่ะก็ฝากซีรีส์
หนูเหรอ
I Wanna Be Suptar ด้วยนะคะวันหนึ่งจะเป็นซุปตาค่ะ On Air EP แรกวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ค่ะ
แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut บนแอป oneD นะคะที่เดียวเท่านั้นนะคะเวลา5 ทุ่มครึ่งค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่ะต่ออีกนิดนึงใกล้วาเลนไทน์ละเราจะมีแบบมีวงหรือมีคลิปอะไรให้ออกแบบให้แฟนๆ
ไม่บอกต้องรอลุ้นแต่คิดว่ามี plan กันไว้แล้วค่ะใช
เซอร์ไพรส์ คือมีแผนๆแต่ยังบอกไม่ได้
่
ไม่บอกต้องรอดูแปลว่ามี
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่บอกว่าเราจะมีหรือไม่มีอาจจะไม่มีก็ได้หรือมีก็ได้หรือ
อาจจะ ถูก
ยังไงดีเอ๊ะ
ต้องรอลุ้นนะคะ
ไปดีกว่า อ่า